สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีทดสอบก่อนส่งนะครับปืนสั้นอัดแก๊ส2ตัวนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว ENC นะครับ ตัว Glock 19X นะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใหม่เลยอันนี้กระสุนใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ลงในสตอรี่ของเพจไปแล้วนะครับ แต่ว่านี้ลูกค้าสั่งมาจากทางไลน์นะครับ นี่นะครับแก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ยิงแน่นๆนะครับ ลูกหมดนะครับสไลด์ค้าง โอเคนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว PX4 นะครับ ตัวนี้ เป็น Bulldog นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นี่มีการแต่งท่อมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับยื่นสำหรับใส่ไซเลนเซอร์นะครับ กระสุนใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 8-9 นัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับสำหรับ เจ้ากระบอกนี้นะครับ สักครู่นะครับ ต้องหาเหลี่ยมของหัวแก๊สก่อน น่าจะ ไม่ค่อยตรง โอเค นี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ กระสุนใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้ ยิงค่อนข้างแน่นเลย นะครับ เรา โฟกัสข้างหน้าดีกว่า ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ 2 ตัวนี้ ก็ สวยๆนะครับ 2 ตัวมือ2สวยๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจมือ2สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนะครับ แล้วก็เพจของเราด้วยนะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ยัง มีเข้ามาอยู่ครับ ช่วงนี้แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ